สวัสดีจ้าทุกคนสมาชิกช่องนัวไปไทยเยอรมัน ตามที่คลิปที่แล้วนะคะ ได้ลงความเป็นมาของรถที่เราซื้อกันรถของครอบครัวคือรถบ้านนะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูทริปแรกของเรา ไปดูกันจ้า Mark müde. So schlafen, okay? จะไปเที่ยวกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า ว่าจะไปกันยังไง เราไปกับรถบ้านกันครั้งแรก ตอนนี้ถึงออสเตรียแล้วนะจ๊ะ หนาว จอดพักฉี่ เพราะว่าลูกสาวอยากฉี่ ลูกสาวเขาขับรถมาอีกต่างหากนะคะ มาเข้าห้องน้ำอยู่บนทางด่วนของประเทศออสเตรีย หนาว ยังมีหิมะอยู่บนเขาอยู่เลยค่ะ มือสั่น เดี๋ยวไปต่อในรถนะจ๊ะ อืมแบ็ค หนาว ถึงออสเตรีย พี่มาร์ค ประเทศออสเตรียนะคะ เขาก็จะมีอุโมงค์ที่ลอดใต้ภูเขาเนี่ยเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีภูเขาเยอะ เวลาเขาทำถนนเนี่ย เขาก็จะเจาะ เจาะภูเขาเลยนะคะ เป็นลูกๆเลยนะคะ บางอุโมงค์นี่ยาวเป็น สองสาม กิโล ห้า กิโลก็มีนะคะ อึดอัดเหมือนกันค่ะ ถ้าเข้าอุโมงค์นี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ มาดูวิวกันด้วยนะคะ วิวสวยมาก เห็นไหมจ้ายอดเขายังมีหิมะอยู่เลย อากาศที่ออสเตรียเนี่ยก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ เพราะว่ามีภูเขาเยอะแล้วก็หิมะก็ยังไม่ละลายหมด ก็เดี๋ยวเข้าเขตอิตาลีแล้วเนี่ย รอยต่อของอิตาลีเนี่ยก็จะมีภูเขายังมีอยู่นะคะ เพราะติดเขตออสเตรีย แล้วก็ถ้าพอข้ามเขาไปหมดแล้วเนี่ย ก็จะไปเข้าอิตาลีเนี่ย ก็จะอากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คืออุ่นถึงร้อนเลยค่ะ จะไม่ เย็นๆแบบอยู่ออสเตรียแล้วนะคะ เห็นเหวไหมจ๊ะ โอ้โห มองลงไปนี่เสียวเลยจ้ะ สั่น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 เลยจ้ะ แต่ก็นะ ไปเรื่อยๆค่ะ ดูวิวเอานะคะ จะได้ไม่หาย จะได้ไม่น่าไม่น่ากลัวนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ประเทศออสเตรีย ภูเขาต้นสน เนี่ยจะเลาะริมเขาไปเรื่อยๆนะคะ ถนนน่ะจะเป็นแบบนี้ละค่ะ สำหรับใครที่เมารถเมาเรือนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ กินยาแก้แพ้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าถนนที่เรามาเนี่ยเป็นทาง เป็น เป็นถนนไม่ใช่ถนนไฮเวย์นะคะ เป็นถนนชนบท ก็เลาะ เลาะไปเรื่อยๆ เลาะเขาวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ละจ้ะ โค้งไปโค้งมาไม่รู้กี่โค้งนะจ๊ะ ถ้าใครอ่ะเมารถเมาเรือเนี่ยก็เตรียมตัวให้พร้อมจ้ะ เราไม่ขึ้นไฮเวย์จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงปิดเทอมน้อยสองอาทิตย์นะคะ ช่วง Pfingsten นะคะ ก็เราก็เลยมาทางนี้กันนะคะ ถ้าสมมุติเราไปทางไฮเวย์เนี่ย รถมันจะเยอะมาก สู้ขับชิวๆแบบนี้ดีกว่าค่ะ แถมเรายังได้ดูธรรมชาติที่สวยงาม หุบเขาดูวิวไปเรื่อยๆเพลินดีค่ะ แทบจะไม่อยากง่วงนอนเลยนะคะ มันก็จะคดไปเคี้ยวมาอย่างนี้ เอ่อ ส่วนตัวแล้วนี่ชอบมากค่ะ ดูวิวพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ ช่วงนี้ วิวทุ่งหญ้าสีเขียวขจี แล้วก็ หุบเขาอันสวยงามมีหิมะด้วย วิวสวยมาก เห็นไหมคะ ถึงเขตอิตาลีแล้วจ้า เห็นป้ายสีฟ้าไหมจ้า นี่แหละจ้า อิตาลี เขตอิตาลีเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ นี่แหละจ้า ก็ถ้าสมมุติติดเขตนี่นะคะ เขาก็จะพูดภาษาเยอรมันกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ดูวิวกันค่ะ นี่แหละค่ะ วิว เขตแดนของ ออสเตรียแล้วก็อิตาลีนะจ๊ะ ดูจ้า Wo wir dann parken, oder? Eh, so wenig Wasser.
ตอนนี้ก็มาถึงเมืองเมรานแล้วนะจ๊ะ มีราน เมราโน นะจ๊ะ เรียกได้หลายชื่อมาก นี่ก็เป็นตึกเมืองเก่า แล้วก็ข้างหน้านู่นก็จะเป็นป้อมปราการของเมืองเมราโนนะจ๊ะ อิตาลีเป็นประเทศที่อนุรักษ์ สถานสถาปัตยกรรม บ้านเรือนเขาอนุรักษ์ไว้สำหรับเป็นที่ท่องเที่ยวได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยเมืองเก่าเขาเนี่ยเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว แล้วก็ทำเป็นร้านร้านขายเสื้อผ้าร้านอาหารอย่างนี้นะคะ อยากให้เมืองไทยอะทำแบบนั้นบ้างอะ ตอนนี้พักดื่มกาแฟอาหารเช้ากันนะคะที่ปั๊มน้ำมันโบเซน
ส่วนลูกเรากินไส้กรอก โอ้ยลูกเราเอ้ย
รับประทานอาหารเช้าเสร็จหรือก็กาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อนะจ๊ะ มุ่งหน้าไปสู่เมืองลาลิเซ่นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังขึ้นบนไฮเวย์ของประเทศอิตาลีนะจ๊ะนะจ๊ะ อีกไม่นานก็จะถึงแล้วสำหรับการเดินทางวันนี้ น่าจะถึงประมาณบ่ายๆนะคะ ไปดูกันจ้า เห็นสองข้างทางนี้มิจ้านั่นคือต้นองุ่นนะจ๊ะ ไว้ทำไวน์จ้ะ ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของประเทศอิตาลีอีกอย่างหนึ่งก็คือไวน์แดง ไวน์ขาว แล้วก็น้ำมันมะกอก มะเขือเทศ ที่นี่จะอากาศดีมากนะคะ เหมาะแก่การปลูกพวกพืชผัก ผลไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะอร่อยมากของอิตาลีเนี่ย เพราะเขาอ่ะมีอากาศที่ดี อากาศอบอุ่นถึงร้อนนะคะ แดดเขาจะดีมากเลย ไม่เหมือนทางบ้านเยอรมันเรานะคะ เยอรมันเรานี่อากาศนี่แย่มาก ฝนตกหนาวหิมะ ก็มาถึงแล้วเมืองลาซิเซ่นะคะ ที่ตั้งอยู่บนแม่น้ำกาดาหรือกาดาเซ ลาโกดิกาดา ภาษาภาษาอิตาลีนะจ๊ะ ค่ะ แคมปิ้งของเราเนี่ยก็ไม่ไกลจากเมืองเก่านี้นะคะ ไปดูกันค่ะ แคมปิ้งของเราอ่ะมีชื่อว่า สเปีย สเปียจิโอโดโร นะคะ ไม่รู้จะออกเสียงยังไงอ่ะ ออกเสียงยากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ <coughs> ไปดูกันว่า อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ข้างหน้านี้ละจ้า เป็นแคมปิ้งของเราที่เราจองไว้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยจ้ะ เป็นทางเข้า เดี๋ยวขวาเข้าไปเลย มาดู อี พี ต่อไปกันนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงกับการพักแคมปิ้ง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกัน อี พี หน้าจ้า